เชิญนะครับใครไม่มีบัตรนะครับเชิญเลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้
ครับผม ต้นหมาก องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ มั่นคง ให้แม่บาทตีคลองครับ3 ที แม่บาทก็ว่าว พร้อมยัง
นู่นเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประดินเม้นพาเพลิน
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ ดูข้างหลังครับ
มา วัดสมาน
ดูข้างหลังครับ
รัตนาราม
เป็นวัดสมานนะครับ เวลาเที่ยงครับผม ติดผ้าชมวัดสมานกันครับผม ว่าจะมีอะไรบ้าง จะเป็นยังไงแบบไหนหลังจากที่ไม่ได้มาเป็น10 ปีครับผม ไปกันเลยครับ
จ้า
ไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อะไรนะ เป็นพระพุทธรูปนะครับบูชา ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลสร้างตั้งนานแล้วล่ะน่าจะยังไม่ได้เปิดใช้ครับผมยังไม่จบ ครับตรงนี้จะเป็นทุ่งนา ครับจะเป็นทุ่งนาตรงหน้า รูปพระฤา
โอ้ใหญ่มาก
ครับดูข้าว ต้นข้าวกำลังสวยเลย
อืม
บรรยากาศดีมาก
เออนะต้นข้าวด้วยนะนี่
เดี๋ยวเราต้องไปนั่งไปถ่ายกันตรงนั้น
เออ
ไปอยู่กลางทุ่งนาต้นข้าวกำลังออกรวง เบิ่งครับเบิ่ง แล้วก็มีปลาแหวกว่าย
อืม
เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านครับ
โอ้ดูดิ
ไป เราจะเดินไปถ่ายรูป
<laughs>
มีศาลาครับ
เข้าไปนี่นะ
ไป เข้าไปเลยครับ ฮ้อนแต่ว่าบรรยากาศสวยครับผม ครับ อากาศสิประมาณนี้ ครับเบิ่งแม่บ้าน เป็นไงโอเคไหม
ดีมาก
ร้อนไหม
ร้อนแดดร้อน
ร้อนแต่ก็สู้
ร้อนแต่ก็สู้
ครับผม ครับ ไปตรงเขาคิชกูฏ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถได้ตั้งเยอะครับผม จอดรถได้เยอะมากเลย ห่างจากวัดหลวงพ่อกับประมาณ น่าจะ ไม่เกิน20 โลครับผมครับไปกันเลยมีร้านกาแฟ กาแฟสด ครับผม ตามกันไปเลยครับ เป็นจังใด อากาศร้อนๆครับ
เย็นดีแล้ว
ครับผม อากาศร้อนๆนะครับ เราจะไปดูข้างในกันครับผม บรรยากาศ ประเทศน้ำตกมากครับ
จำวันเกิดแก้ว40 บาทใส่ตู้ได้เลยครับ
40 บาทใช่ไหมครับ
เหรียญ20 บาทครับเทียน40 บาท
อ๋อ
ได้เปลี่ยนทำเป็นเปลี่ยนบาท
มีแบงค์ย่อยไหม
เทือละ 20
มีตังแรกครับ
ก็เอาเทียนด้วย เทียนแล้วก็เหรียญ
ไปเดี๋ยว พามันเปิดปะ
จบตรงนี้มา วันศุกร์อยู่ไหนวันศุกร์
ตามมันเกิด
วันศุกร์วันศุกร์
จันทร์ พุธ
ประจำวันศุกร์ครับผมผมเกิดวันศุกร์ครับผม
พฤหัส จันทร์อังคารพุธพฤหัส
เอาละ อันนี้วันพุธกลางคืนพฤหัส
วันศุกร์พฤหัสอ๋อนี่ไง นั่งสมาธิ
ให้ด้วยแล้วจะเป็นคนหยิบจับถ้วยนี้ให้ด้วย หยอดตรงไหน
ก็หยอดบาทไง
นี่นะ ครับ หยอดตรงนี้ได้ครับ
ไม่เนี่ย
นี่เหรอ
เออ ไปเลย
ครับผม มา รูปองค์สุดท้ายครับแล้วจากนั้นเท่ากะสิ ครับไปไหว้พระกันเอาถ้วยไปขึ้นเพื่อน
อ้อมมานี่ก่อน อ้อมมานี่สิเราจะไปไหน
ไป ครับแล้วก็หลังจาก นั้นแล้วก็ เดินรอบครับรอบใต้ อ๋อบกครบนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับสาธุสาธุ
ต้องมีกระดิ่งขึ้นไปอันนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวต้องขึ้นมานะ
ต่อมานี่ครับด้านบนชั้นสองด้านล่างอยู่ หรือว่าเป็นชั้นสองกันแล้วกันครับ ชั้นสองกันบอก
อืม
ครับผม พระพุทธรูปขอพร ครับผม หลังจากไหว้พระแล้วครับผม พาขึ้นข้างบนครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงขึ้นไปเลยครับ
ว่าดูข้างบนนี้ก็ได้
ครับบรรยากาศข้างบน
เออ
ก็สิมีคอย ลังข้างครับผม แต่ผมก็สิได้ลังข้างมานะครับ เพิ่นว่ามาหอยข้างบนครับเพิ่นว่า ขอให้มีแต่ชื่อเสียงโด่งดัง ให้สมหวังดังปรารถนา ข้างบนเลยครับข้างบน จะเป็นลานจอดรถครับผม ครับผมแต่ตรงไหนก็เป็นโรงพยาบาลเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วครับผม โรงพยาบาล รูปปั้น พระหมอฤาษีครับผม องค์ใหญ่ครับ มันจำลองมาจากเขาคิชกูฏครับ ครับผมลงไปด้านล่างครับผม ด้านล่างครับประมาณนี้ครับ ของโถงข้างบน
อืม
ด้านนอกเพิ่นก็สิประมาณนี้
เอานมให้ปลาดูดดิไปยังไง
นะ มีน้ำตกกับเพิ่นจะมีปลาครับ นี่ครับปลา
ลงให้ปลาดูดดิ
งามๆ ปลาสวยๆครับผม ไปครับ ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ครับองค์ใหญ่ ครับ ไหว้หลวงพ่อโตกันครับ ธูปเทียนดอกไม้บูชา บริจาคแล้วก็ ไหว้หลวงพ่อกันเลยครับ ขอพร ไปไหว้ก่อนแล้ว
ถือไว้
ครับหลังจากนั้นเราก็ ไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ครับผม ไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ละ นี่ครับพ่อโตองค์ใหญ่
อืม
นั่งก่อน ครับผมหลังจากที่ไหว้ขอพรเรียบร้อย ก็ไปจุดต่างๆต่อครับ ด้านในนี่จะเป็น ที่ทำบุญ ผ่าหัวศพครับผม เราสิพากันไป พักผ่อนหย่อนใจ มากินอาหารแซ่บๆครับ ครับผมสีเบิ้งครับ ปลาตัวเล็กๆครับ เบิ้งได้ครับสีเบิ้งครับเห็นบ่ครับปลาตัวเล็กๆพูดว่าปลาหยัง เห็นบ่ปลาตัวเล็กๆ ไปครับผม ครับผมสารีริกธาตุ โอ้
สารี
จุดนี้จะเป็นสารีริกธาตุขอพรครับผม ครับเนาะครับผมไป
เนี่ย
อย่างเลยครับ ขอให้มีแต่ความสุขที่บุคคาในดินสีหาบัณฑิตพร้อมครอบครัว ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำสิ่งไหนกันไหนก็ขอให้สำเร็จผล เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆ บ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ขอให้ประสบความสำเร็จราบรื่น ครับผม ฮ้อนแดดครับฮ้อนแดด หามุมเย็นๆ ครับบรรยากาศคลายร้อน ครับ มีไอหมอก ไอน้ำเย็นๆครับ เย็นๆ ตากไอน้ำครับ อากาศเย็นๆ คลายร้อนคลายร้อน หลังจากย่างตากแดดตากลมมาโดนแล้วครับ ร้อนแห้ง ย่างไปยังน้ำพอครับ จุดไคลแม็กซ์ จุดคลายร้อน จุดตรงนั้น เป็นหน้าที่เป็น จับรางวัลครับ จับรางวัล
ใครยังไม่บัตรเชิญนะครับเชิญด้านนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ไม่ได้แข่งอันนี้ไม่แข่งต้องห้าม
พัดลมและไอ้น้ำ ไปต่อกันครับไปต่อกัน ครับโซนนี้ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ครับ นี่ก็จะเป็น ความสำเร็จครับผม รอบๆท่านใดอยากจะขอพร เพิ่นก็สิมีแต่ละจุดครับผม
เชิญนะครับใครยังไม่มีบัตรนะครับเชิญเลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับบัตรนี้ตรงนี้บัตร
คนต่อคิวกันหลายครับบรรยากาศ อากาศร้อนแต่ว่า สู้ได้ครับสู้ได้ ครับผม คนมากหลายหน้าตา แดดปานใดก็สู้ องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ ขอพร ขอความเจริญมั่นคง ไปไหมล่ะไปกระซิบไหมล่ะ หาของกินกันดีกว่าหิวข้าวแล้ว คนหลายครับคนหลาย ครับ แต่ละโซนครับแต่ละโซน หนามาเดินครับหนามาเดิน ผ่อนคลาย จุดทำบุญก็เยอะ จุดช้อปปิ้งก็เยอะ ครับผม คลายความร้อน ผม ตีฆ้องบ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ ตีฆ้องตีฆ้อง สัก3 ที ให้แม่บ้านตีฆ้องครับ3 ที ครับเสียงดังกังวาน ดังกังวาน เย็นดีครับเย็นดีไอ้น้ำ พ่นน้ำ เข้ามาข้างในก็ได้นะเข้ามาข้างใน กันครับ บรรยากาศ ตอนนี้จุดเป็นจุดคลายร้อนได้ครับ ย่างอ่อนๆมากกับว่านั่งได้ครับคลายร้อน ครับผม จุดคลายร้อน คลายร้อนคลายเหงา พาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่จะมาสักการะบูชากัน เยอะมากเลยครับ เดินทั้งวันก็ไม่ ครบนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรครับผม มีพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่ครับผม ไปครับไปต่อครับ เดินทางไปต่อครับ ท่านใดไม่เคยมา ผมแนะนำเลยครับ วัดสมาน สถานที่ ไหว้พระทำบุญขอพร เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารการกิน ที่ถ่ายรูปเซลฟี่ แลนด์มาร์ค จุดนี้ก็น่าจะเป็น ครับ สะเดาะเคราะห์นะครับมีพร้อมทุกอย่าง สถานที่ ก็ว่าได้ครับผม คนเยอะแยะ ของกินก็เยอะแยะคนก็เยอะมาก ครับ ดูครับคน ขณะนี้ก็เวลาบ่ายสองกว่า
มันเลยนะ
มันเผาอ่ะ กำลังจะเดินกลับนะครับวนกลับ วันนี้เรามาครบไหม ทุกจุดไหมไม่ครบครับ แดดมันก็ร้อน เมื่อยครับ สถานที่กว้างใหญ่มาก <coughs> เดินไม่หมด ครับ เมื่อกี้นี่ ผมเนี่ยมาเบิ่งรูปไว้ครับ ก็เลยว่าสิแวะมาเอา ราคาไม่แพง เอารูปได้ดี เอารูปครบรูปรอห้า
หืม
รูปรอห้า
เท่าไหร่เนี่ย
299
รูปไปเหรอ
ใช่ใช่ สวยสวยผมจะพาเขาไปเบิ่งครับ
หืม
อยากได้อยากได้ รูปไหนรูปไหนครับผม นี่ครับ ในร้าน เป็นกระสี ประมาณนี้แหละครับ รูปที่สวยครับพร้อมกรอบ บ่แพงครับบ่แพงพร้อมกรอบ รูปนี้สวยไหมเนี่ยสามรูปเนี่ย รูปไหนดี รูปนี้ครับ ไป ได้แล้วครับได้แล้วได้รูปแล้ว สวยไหมครับ ได้แล้วครับ เยี่ยมเลยไป เดินกลับกันเลยครับ ครับผม สุดท้ายท้ายคลิปครับผม ตอนนี้อยู่วัดสมานครับผม สุดท้ายท้ายคลิปฝากช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลินด้วยนะครับ จะเป็นยังไงคลิปหน้า สิพาไปใส่ ฝากติดตามนะครับ ว่าสิพาไปเที่ยวหม่องใดกันคลิปนี้มื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม